สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Accord G แปด ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมา unbox นะครับ เจ้าตัว front ของ วิทยุในรถ Accord รุ่น G แปด กันนะครับ ซึ่งรถในรุ่นที่เป็นไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ ตัว สองจุดศูนย์ หรือว่า สองจุดสี่ อี แอล นะครับ ตัวที่ไม่ใช่ตัวมี Navigator นะครับ จอแสดงผลนะครับ ก็ยังเป็นจอดิจิตอลที่ไม่มีไม่มีไม่มี ทัชสกรีนนะครับ ก็ไม่มีจอสีไม่สามารถที่จะเล่นวิดีโอดู ดี วี ดี ดูหนังหรือว่าดูทีวีได้นะครับ ดังนั้นนะครับ รถรุ่น สองจุดศูนย์ สองจุดสี่ อี แอล นะครับ ทั้งหมดนะฮะเราก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนนะครับ อัปเกรดจอนะครับ เป็นจอสีนะครับ ทัชสกรีน แล้วก็มี จี พี เอส นำทางได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ตัว Product เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่คือกล่องนะครับสินค้านะครับ Import เข้ามานะครับ นี่นะครับที่ลูกค้าผมฝาก นำเข้าเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะครับ เปิดกล่องมานะครับ ชิ้นนี้นะครับก็เป็น หน้ากากนะครับ หน้ากากของ จอที่อยู่ด้านล่าง หมายความว่าจอนี้ก็คือเป็น สี่เหลี่ยมของจอที่อยู่ด้านบนนะครับ จอเดิมของรถนะครับ เราถอดแล้วเราก็มาลงไว้ด้านล่างนะครับผมถ้าใครได้ติดตามดูคลิปก่อนก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมรีวิวไว้นะครับใน YouTube ก็จะเห็นนะครับว่าการ ติดตั้งนะครับของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับ ก็ สินค้าตัวนี้ก็หามา นานมากนะครับ กว่าที่จะได้ เข้ารูปตรงรุ่นแบบนี้นะครับว่าในไทยเนี่ยเท่าที่ผมลองหาหาดูเนี่ยก็ไม่ค่อยเจอนะครับที่แบบตรงรุ่นอย่างนี้นะครับก็อันนี้วัสดุเป็น พลาสติกเคลือบนะครับ แล้วก็ texture ลวดลายเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับรถข้างในนะลายคล้ายลายไม้นะครับแต่สีมันจะออก อมเขียวๆหน่อยนะครับ เข้มๆหน่อยนะครับโอเคนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะมีพวกระบบสายแล้วนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นกล่องนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีรีโมทให้ด้วยนะครับ แต่ว่ารีโมทก็ ส่วนตัวผมผมก็ก็ไม่ได้ใช้นะครับปกติก็กดเลยที่ front หรือว่ากดที่พวงมาลัยก็ได้นะครับ โอเคมาดูที่ระบบสายกันก่อนนะครับ อย่างที่บอกครับว่ารุ่นนี้ ค่อนข้างตรงรุ่น ดังนั้นเนี่ยสายทุกทุกเส้นเนี่ยมันก็จะเป็นระบบซ็อกเก็ตหมดเลยนะครับ ยกเว้นที่เราเอามา built in เพิ่มนะครับ ที่เราเอามาเอามาใส่เพิ่ม เช่นกล้องถอยนะครับ พวกกล้องบันทึกหน้ารถนะครับอะไรพวกนี้ก็จะต้อง เชื่อมสายแต่ว่ามันก็มีมันก็มีสายสายที่แตกออกมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูทีละเส้นแล้วกันอ่ะเริ่มจากชิ้นนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็คือเสาสัญญาณครับผม เสาสัญญาณของเอ่อ จี พี เอส นะครับ นี่นะครับ ก็มีสายนะครับตำแหน่งเป็นเป็นเป็นปลั๊กเนี่ยเกี่ยวนะครับ เข้าไปต่อข้างใน front ใหม่ได้เลยนะครับผม ตำแหน่งติดตั้งเดี๋ยวถ้าเกิดใครที่สั่งซื้อเนี่ยผมก็จะบอกตำแหน่งติดตั้งไปให้นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถสั่งสินค้าแล้วก็เอาไป ให้ร้านนะครับทำการติดตั้งได้เลย เพราะว่ามันแกะแล้วก็ตรงรุ่นนะครับ ต่อไปครับ เอาสาย input ก่อนแล้วกัน เนื่องจากว่ามันรถรถเราเนี่ยมันเป็นรุ่นเก่านะครับดังนั้นสายที่มัน support พวก iPhone มันก็ยังเป็นเอ่อเนี่ยสายใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยนะครับ เพราะมันนานแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดรุ่นรุ่นใหม่ๆ สายอัพอ่า support กับ iPhone มันก็ต้องเป็น สายเล็กๆ สายของรุ่น ห้า รุ่น หก อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นตัวที่เอาไปเสียบข้างด้านข้างข้างด้านหลังนะครับ ของตัว front ใหม่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีเขียนหมดเลยครับว่า เป็น output เป็น input อะไรนะครับสองเส้นนี้นะครับอ่า output นะครับ เอ่อ output วิดีโอนะครับ สมมติใครอยากจะต่อจอเครื่องไปด้านหลังนะครับต่อไปที่ด้านหลังเบาะคนนั่งนะครับ ให้ให้ได้ดูภาพด้วยเนี่ยนะครับ เพิ่มจอก็นี่นะครับ output นะครับ แล้วก็มี วิดีโอ aux in นะครับ เป็นวิดีโอนะครับ สัญญาณภาพเข้าไปนะครับ แล้วก็ กล้องหน้านะครับผมกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ สามารถต่อได้หมดเลยนะครับ ก็ถ้าใครจะเพิ่มดิจิตอลทีวีนะครับ กล่องทีวีอย่างเงี้ยนะครับ ก็นี่ครับเอาภาพเข้าที่นี่ครับ ส่วนเสียงเนี่ย ไปเชื่อมต่อเข้ากับ front ของวิทยุเดิมนะครับ port ของตัวด้านหลังของเครื่องวิทยุเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทีนึงนะถ้าเกิดว่าใครจะติดกล่องดิจิตอลด้วยนะครับ โอเคนะครับ output จบไป input นะครับ output โอเค อันนี้เป็นสายเกี่ยวกับเรื่องของการวนแล้วฮะ การวน interface นะครับ ระหว่าง front นะครับเดิมนะครับของรถนะครับที่เป็นพวกจอดิจิตอลนะครับ ให้มันแสดงผลนะครับ เหมือนกันกับจอ ใหม่นะครับ ที่เราย้ายมาติดนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเชื่อมโยงกันระหว่าง วิทยุตัวเก่ากับไอตัว front ตัวใหม่ที่เราเอามาเนี่ยนะครับ ของในรถนะฮะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เขาก็จะมีสายนะครับนี่ ก็เป็น audio out นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ สายออกนะครับ เป็นซ้ายขวานะครับ หรือใครจะต่อแอมเพิ่มนะครับ ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น parking นะครับ เซนเซอร์นะครับ แล้วก็ตัว มี อ่ะเกี่ยวกับกล้องถอยอ่ะ reverse เกียร์นะครับ ก็มีบอกหมดเลยนะครับ ว่าเราจะต่ออะไรเข้าไปบ้างนะครับ เขาก็จะ label บอกสายไว้หมดแล้วนะครับ ย้ำนะครับทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยเป็นระบบซ็อกเก็ตหมดแล้วครับ ตรงรุ่นเด๊ะๆนะครับผม ตรงรุ่นหมดเลยนะโอเคนะครับ ก็จะมีสายไฟเข้านะครับ สายบนนะครับ เพิ่มมาให้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นสายจอนะครับ คือจอทัชนะฮะ นี่ต่อระหว่าง front ใหม่นะครับ กับตัว จอบนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสินค้ากันนะครับนี่ เราใส่กล่องมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค นี่คือจอ นะครับใหม่นะครับ จอใหม่ นะครับ ที่เพื่อนๆจะต้องแกะนะครับตำแหน่ง front นะครับ ที่เป็นจอดิจิตอลนะครับ ออกแล้วเอาจอเนี้ยสวมลงไปนะครับ ซึ่งมันจะเข้าได้แบบตรงรุ่นเด๊ะๆเลยนะครับ เพราะว่ามันแกะแบบยกออกมาเลยเห็นไหมครับว่ามันยกยวงออกมาเลยนะครับผม เห็นด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้จะเป็นแค่จออย่างเดียวครับ ก็คือเขาจะเอาภาพเนี่ย เข้ามานะครับเขาเซ็นเซอร์ พวกระบบ touch screen อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่า touch screen ของจอเนี้ยก็ยังไม่เหมือนกับพวกแท็บเล็ตอะไรทีเดียวนะเนื่องจากมันเป็นรถที่ออกแบบรุ่นเก่า touch screen ยังเป็นแบบสอง point นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวให้ดูที่ตัว ด้านล่างนะนะครับ ที่เราจะต้องติดตั้ง แทนที่ตรงชั้นเก็บของเข้าไปนะครับ โอเค ให้ดูนะครับ จะมองเห็นไหมเอ่ย ถ้าผมไม่แกะ นะครับ โอเค นี่นะครับ ก็มีปุ่มนะครับ ปุ่มลัดต่างๆนะครับสำหรับโหมดเล่นนะครับ แล้วก็ ช่องไมค์นะครับ ที่ต้อง input เสียงเข้าไปนะครับนี่นะครับ แล้วเราก็ย้ายนะครับ ตัวจอนะครับ ตัวจอที่เป็นจอดิจิตอลเนี่ย ของรถเดิมเนี่ยเอามาแปะตรงนี้นะครับ แปะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาอันนี้นะครับ เข้าไปทาบปิดนะครับทาบด้านล่างด้านบนด้านบนอย่างนี้ด้านล่างธรรมดา นะครับปิดปุ๊บไปนะครับผม มันก็จะ ตรงรุ่นเลยนะครับ ส่วนที่ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องสายไฟแล้วก็คอร์ดต่างๆนะครับแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆครับผมนะติดตั้ง ตรงรุ่นทุกอย่างนะครับ มีคู่มือนะครับ ถ้าจะเอาไป อ่านคร่าวๆก็ได้ครับ เป็นคู่มือภาษาอังกฤษครับผม แล้วก็ สงสัยอะไรก็ถามผมได้ครับ เพราะว่าผมติดมาแล้วนะครับ เอ่อ สำหรับซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ จี พี เอส จะเป็น ไอ จี โอ นะครับ แล้วก็ดังนั้นมันจะมีช่องพอร์ตที่ใส่ เอส ดี card micro เอส ดี card ของ Map ด้วยนะครับนั้นเดี๋ยวถ้าใครซื้อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอา ฐานข้อมูล Data ที่ผมเอ่อเตรียมมาเนี่ยนะครับ ก็ทำการปรับแต่งแล้วนะครับ ให้ค่อนข้างล่าสุดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ Copy แล้วก็ให้โหลดเข้าไปนะครับสำหรับใครที่สั่งซื้อนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็แกะกล่อง unbox ให้ดูนะฮะเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปดูรีวิว รีวิวที่ผมเคยทำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เป็น YouTube นะครับ ที่ผมรีวิวไว้ สอง คลิปนะ เป็นคลิปของวิทยุนะครับ แล้วก็โหมดที่เราไปติดตั้งดิจิตอลทีวีเพิ่มนะครับ โอเคนะครับ ก็ ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม